เฮ้โย สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม FISCH กันอีกครั้งนะ ซึ่งในวันนี้นะก็จะมาทำการสรุปอัปเดตใหม่นั่นเองนะ เป็นอัปเดตมินิอัปเดตนะ ก็คืออัปเดตฮาโลวีน V2 นั่นเองนะ ก็เป็นอัปเดตที่ผมใช้คำว่าไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ แต่รายละเอียดในเนื้อหาเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็มีเยอะพอสมควรเลยนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับนะ คลิปนี้ก็ถ้าผมพูดอะไรไม่ชัดหรือติดปัญหานิดหน่อยเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีเป็นล้อในที่ด้านซ้ายนะ ก็คือแบบว่าโอ้โหเจ็บปวดมากเลยนะ แต่ก็อีก2-3 วันน่าจะหายแหละนะ ก็ถ้าเกิดผมพูดติดขัดหรืออะไรไปนี่ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่ามันเจ็บล้อในด้วยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเองนะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเหมือนเดิมเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยไป let's go โอเค ก็อย่างที่เห็นเลยครับนะอย่างแรกที่เตรียมทำการอัปเดตเข้ามาครับก็คือเลเวลนั่นเองนะซึ่งตอนแรกครับเวลตันอยู่ที่1,500ใช่ไหมตอนนี้ครับกิมทำการเอาเวลขึ้นมาเป็นเวล2,000นั่นเองนะซึ่งตอนนี้ครับนะเวลผมก็อยู่ที่ประมาณ1,800นะก็คือกดรับจากอควาเรียมมาแล้วได้ประมาณ300นะได้ประมาณ300นะเสร็จแล้วก็ฟาร์มเวลไปนิดหน่อยครับนะได้ประมาณ1,800นะ1,800นิดๆนะนี่ครับนี่ได้มานิดหนึ่งนะแต่ซึ่งของที่รางวัลที่ได้มาเนี่ยนะก็คือได้ทุกเลเวลเลยครับนะก็คือทุกๆ100เวลเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลมาด้วยนะก็เริ่มตั้งแต่เวล1,600เลยเวล1,600เลยครับเราจะได้เป็น bobber มานะซึ่ง bobber ที่ได้มาคือ bobber FISCH เองนะนี่นะคือหน้าตา bobber นะก็คือเป็น bobber โลโก้ FISCH แบบโลโก้แบบโง่ๆอันกากๆเลยนะอันเนี้ยก็คือเป็นโลโก้ที่ได้มาจากเวล1,600นะคือเราถ้าเกิดเราเวล1,600เนี่ยเราก็จะได้เป็น bobber นี้มาเลยนะสำหรับอันแรกครับของเราอันแรกนะส่วนอันต่อมานะที่เกมทำการให้เรามาครับก็คือเป็นของรางวัลครับก็คือเหมือนจะอยู่ในตัวครับที่ชื่อว่า card box นะแต่ซึ่งทำไมผมไม่ได้อันนี้คือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรหรืออาจจะเป็นเบ็ดก็ได้นะอันนี้คือผมไม่ชัวร์จริงนะว่ามันคืออะไรนะไอตัว card box เนี่ยนะเดี๋ยวผมขอแยกหาสักครู่เลยนะโอเคผมลองหาสักทุกที่แล้วคือไม่เจอเลยผมก็งงกันว่าเอ้ยไอ card box นี่คืออะไรผมขอแยกข้ามแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับนะสำหรับไอตัว card box นะอันนี้คือผมไม่รู้นะครับในรางวัลที่ได้ตอนเวล1,700เนี่ยก็คืออะไรที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเวล1,800นะครับซึ่งเวล1,800เนี่ยเราจะได้เป็นรองเท้านั่นเองนะซึ่งมีชื่อว่าเซเลทัลนะนี่ครับกดใส่ได้เลยนะนี่ครับนี่เห็นไหมครับมีเท่มากเลยครับนะแต่เป็นรองเท้าที่เหมือนจะไม่มีเอฟเฟกต์นะหรือมีเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวเราปิดเปิด performance กันนะนี่นะเห็นไหมนี่คือปิด performance หมดแล้วนะครับนะเห็นปะไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่ความเร็วเนี่ยเท่ากับเจ้าตัวรองเท้า Jack O'Lantern เลยเห็นปะนี่ผมปิดเป็น performance นะนี่เห็นปะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับจะคล้ายๆกับเจ้าตัวรองเท้า Jack O'Lantern นะแต่ด้วยความที่ดีไซน์นี้อาจจะดูเป็นเหมือนพระจันทร์ซะมากกว่านะก็อาจจะดูแบบธรรมดามากมายนะแต่เหมือนมันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้เลยครับนะเจ้าตัวรองเท้า Jack O'Lantern นะนี่ครับผมใส่ให้ดูนะครับรองเท้า Jack O'Lantern เอาเสร็จแล้วครับนี่เห็นไหมตัว Jack O'Lantern นะครับนะมันจะดูดีไซน์ข้างนอกจะดูแบบไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะแต่พอเดินเนี่ยมันจะมีเป็น aura effect ตามมาเห็นไหมผมเลยรู้สึกว่าไอตัว Jack O'Lantern เนี่ยมันดูเท่กว่านะแถม Speed เนี่ยไม่ใช่ว่าเท่ากันเลยก็ว่าได้นะ ก็คือเท่ากันเลยทุกอย่างนะสำหรับอันนี้นะซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้รองเท้า Jack O'Lantern ไปนะอันนี้ก็แล้วแต่คนดูนะว่าจะใช้อันไหนแต่ส่วนตัวผมจะใช้เป็น Jack-O แล้วกันนะพอดีว่ามันมีเอฟเฟกต์มากกว่านะนี่เอฟเฟกต์มันจะดูดีกว่านะถ้าเทียบกับนั้นก็คือดีไซน์มันสวยกว่าแค่นั้นเลยนะโอเคครับเลเวล1,900นะครับนะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ของจากเลเวล1,900นะเลเวล1,900น่าจะได้เป็น Void Growth มาซึ่งอันนี้ผมเดานะครับน่าจะเป็นBobber นะ Bobber ไม่ก็ไอที่สักอย่างนะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่า Bobber หรือว่าเป็นตะเกียงนะอันนี้คือผมไม่แน่ใจจริงๆเลเวล2,000ครับนะก็คือจะได้เป็นเจ้าตัวเบ็ดใหม่ครับผมนะซึ่งเบ็ดนี้มีชื่อว่า Random Load นะนี่ครับนะ Random Load นะแล้วก็เป็นเบ็ดที่ผมใช้คำว่ามันชื่อว่า random ใช่ไหมคือมันก็ random จริงๆนะก็คือมัน random ทุกอย่างนะแม้กระทั่งหลอดนะ progress speed หรือการดิ้งของปลาหรืออะไรทุกอย่างนะคือมัน random ทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะแต่คือด้วยความที่มันดีนิดนึงครับด้วยความที่ค่าโชคมันเนี่ยสูงมากเลยนะคือค่าโชคเนี่ยมันอยู่ที่ 1,000 เลยนะแล้วก็ speed ครับอยู่ที่ 80 นะ control 0.1 resilience 10 นั่นเองนะคือมันเบ็ดหนึ่งเลยที่ใช้คำว่าค่าโชคสูงสุดในเกมเลยก็ว่าได้แต่ด้วยความที่ค่าโชคสูงสุดในเกมนี่แหละครับนะมันก็สมชื่อเบ็ดเขานะ Random Load มันก็ random ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเลยนะโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตที่เกมทำการเพิ่มเข้าเวลมานะเราไปดูอย่างอื่นต่อกันเลยดีกว่าครับนะโดยที่อย่างอื่นต่อมาครับที่เกมทำการ rework มาเนี่ยก็คือเจ้าตัว quest นั่นเองโดย quest ที่เกมต้องทำการนี่ครับนะ rework เข้ามาก็คือ quest ตัวนี้นั่นเองนะซึ่งไอตัว quest ตัวนี้ทำนะก็คือเจ้าตัว Anchor Quest นะเรานะครับนะต้องทำการตกหานะครับนะเจ้าตัวปลาที่มีชื่อว่า Tempest นะเห็นปะคือมันจะสุ่มไปเรื่อยนะว่าให้เราหาอะไรนั่นเองนะซึ่งอันนี้ครับก็คือให้หา crab นะซึ่ง crab ผมจะไม่ผิดมันจะอยู่ในโซนแถวๆนี้ป่ะนี่ crab นะเราก็ทำการตกหาไปเลยนะนี่ครับเราก็แค่ตกหาง่ายๆเลยนะนี่เห็นปะเราก็จะได้ออกมานะเดี๋ยวต้องใช้เวลาในการยื้อสักพักหนึ่งนะ นี่ได้เจ้าตัว crab มาแล้วนะเสร็จแล้วครับเราก็ทำการเอาเจ้าตัวปลาคราฟเนี่ยครับนะไปส่งเจ้าตัว NPC นั่นเองนะครับนะแล้วเราก็ถือครับนี่ CRAP นะครับเอาอยู่ไหนนี่เจอแล้วนะเราก็ถือไปให้เลยนะแล้วซึ่งมันก็จะให้ของรางวัลมาคือของรางวัลแบบสุ่มนะนี่เห็นไหมอันนี้ให้เป็น treasure map มาโดยของรางวัลครับนะมันจะสุ่มตามทั้งหมดแล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูแล้วว่าของรางวัลเนี่ยมันสุ่มมีอะไรบ้างนะก็นี่ครับนะก็จะเป็นตารางที่ทำการขึ้นเข้ามานะคือที่ผมทำการลองหาดูนะก็จะมี rate drop ประมาณนี้นะซึ่งข้อของแต่ละอย่างมันก็ดีมีดีบ้างนะไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้นะก็อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะสำหรับของเหล่านี้นั่นเองนะก็จะเป็นอีกอันนึงครับที่ก็ทำการ rework หรือว่าเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะโอเคครับตอนนี้ก็ไม่ได้มีแล้วมากมายนะสำหรับโซนตรงนี้ครับนะก็มีเพียงแค่เบ็ดด้วยโดน buff โดน nerf นะซึ่งเบ็ดที่ในอัปเดตนี้ครับนะที่โดน buff มาก็มีเพียงแค่เบ็ดเดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือเจ้าตัวเบ็ด Jack O'Buzzler นะซึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ Jack O'Buzzler นี่ครับ Jack O'Buzzler ครับโดน buff ขึ้นมาแบบนิดนึงจริงๆครับนั่นก็คือ buff เป็นค่าโชคนะจากที่ค่าโชคอยู่ที่แค่ 66.6 ใช่ไหมอันนี้คือเพิ่มเป็น 166.6 นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีเบ็ดหนึ่งเลยที่ผมใช้คำว่า meta เลยก็ว่าได้นะสำหรับใครที่ไม่มีเบ็ดนี้นะผมบอกเลยว่าให้มีเก็บไว้ด่วนๆนะเป็นเบ็ดที่ใช้คำว่า อีเวนต์แอดมินเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะใส่ Herculean หรือใส่ Immortal ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยโอเคครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ส่วนใหญ่อัปเดตที่อยู่กันเนี่ยก็จะอยู่ในเกาะฮาโลวีนนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวเราครับให้เกาะฮาโลวีนกันเลยนะ let's go นี่ครับเราก็ว้ามาที่โซนฮาโลวีนแล้วนะซึ่งเกี่ยวด้วยการอัปเดตมันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Pumpkin King นั่นเองนะโดย Pumpkin King เนี่ยครับนะเป็นตัว NPC ตัวใหม่ที่ทำการเพิ่มเข้ามาตั้งแต่วันศุกร์แล้วมั้งถ้าผมไม่แน่ใจครับถ้าว่าจะเป็นวันพฤหัสไม่ก็วันศุกร์นะครับที่เกมทำการเพิ่มเข้ามาโดยเจ้าตัว Pumpkin King ตัวนี้นะครับนะมันจะมี quest ให้ทำทั้งหมด2 quest นะซึ่ง quest ที่ผมจำไม่ผิดนะ quest แรกเหมือนจะให้เราทำการเก็บเจ้าตัวฟักทองนะฟักทองเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปใส่ครับในตัวจำนี่ครับมันจะมีร้านค้าอยู่นะนี่ครับให้เราทำการเอาฟักทองครับไปใส่ในที่ตะเกียงนี่เห็นไหมตะเกียงพอเราใส่เสร็จแล้วครับนะให้เราทำการนะครับนะเอาตะเกียงทั้ง3อันเนี่ยไปให้เจ้าตัว NPC ที่อยู่ตามเกาะนั่นเองนะก็จะมี NPC ที่ขึ้นว่าชื่อว่า Event เลยนะซึ่งมันอยู่ที่เกาะแรกครับมีอยู่ที่3ที่นะเกาะแรกก็คือเจ้าตัวตรงนี้นั่นเองนี่นะ NPC ที่มีชื่อว่า Event ครับอยู่ตรงนี้นั่นเองนะโดยที่เกาะแรกครับก็จะอยู่ที่นี่ครับตรง Moose Wood นะก็จะเป็นตัวแรกเลยนะครับนะที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็เกาะที่2ครับก็จะอยู่ตรงที่Sunstone แล้วก็เกาะที่3ครับจะอยู่ที่ Roses Bay นะก็จะอยู่ทั้งหมด 3 ที่นี้นะครับนะเพราะทำเสร็จแล้วครับนะเขาก็จะให้ของรางวัลเรามานั่นเองนะส่วน quest ที่2นะครับผมขออนุญาตไม่อธิบายแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะสำหรับ quest ที่2นะก็ให้ถามว่าคนถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยแนะนำไปหาดูในคลิปในตาม YouTube ก็ได้ครับนะเพราะได้มันก็มีวิธีสอนตามมาบายซึ่งก็มีแค่2 quest ง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ทำใน quest นี้นะเองนะโดยของที่เราจะได้มานะสำหรับไอ้2 quest นี้ครับก็จะมีเป็นรองเท้านะครับนะนี่ Jack O' Train นะครับนะที่เราได้มาครับอันนึงครับแล้วก็อีกอันนึงครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะเป็น glider แบทแมนนะนี่เห็นไหม glider ค้างคาวนะนี่เท่เลยนะครับโอเคครับนะไปดูต่อไปกันดีกว่านะเรื่องต่อมาครับที่เราเข้ามาเนี่ยครับก็คือเป็นเจ้าตัว NPC นั่นเองนะโดย NPC ครับจะเพิ่มมาทั้งหมด 3 ตัวนะแล้วก็ NPC แต่ละตัวเนี่ยมันจะให้ quest มาเหมือนกันซึ่ง quest นี่ครับนะมันจะมี quest ทั้งหมด3 quest นะซึ่งตัวนี้ครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะเป็น quest ที่ส่งเจ้าตัว relic ที่มีชื่อว่า Fishful นะตัวนี้น่าจะเป็น Fishful ครับนะและเราทำการเอา relic Fishful เนี่ยไปให้กับเจ้าตัวนี้นะพอเราให้เสร็จแล้วครับนะมันก็ได้ candy คืนมาอยู่ที่ 2,500 candy เลยนะซึ่งผมว่าเยอะมากๆเลยและ NPC ตัวที่2ครับก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะนี่ครับให้เราเดินมาที่ตรงนี้ขึ้นมาเลยครับนะนี่ก็จะเป็น NPC ที่ตรงนี้อีกตัวนึงเลยนะโดย quest นะครับนะให้เรานะครับนะพอกดรับไปเสร็จแล้วเราเนี่ยครับนะต้องทำการไปตกหาเจ้าตัว Nightmare Nessie Skeleton นะนี่ครับโดยบอกเลยว่า Nightmare นะครับนะมันสามารถหาได้จากเจ้าตัวเบ็ดนี้นะนี่คือมันเป็น buff สถานะจากเบ็ดนี้นะครับที่มันคูณ16นะแล้วเราก็ต้องทำการตกด้วยนะแล้วก็ต้องรีหานะก็คือหรือรีหาก็ได้นะโดยโอกาสในการรีหานะครับที่โอกาสออกนะครับอยู่ที่ 1% นั่นเองนะสำหรับใครที่ไม่มีเจ้าตัวเบ็ด 25,000 ก็ใช้เบ็ดนี้ตกไปก่อนได้นะครับผมนะแล้วก็ NPC ตัวสุดท้ายครับนะก็อยู่ที่โซนตรงนี้นะให้เราเดินตามมาเลยนะครับนะแล้วก็โดดลงมาก็จะเจอกับเจ้าตัวกล้วยนั่นเองนะโดยเจ้าตัวกล้วยนะครับนะมันจะให้เราทำการหาเจ้าตัว relic ที่มีชื่อว่า Spooky Relic นะพอเราไม่เสร็จแล้วครับมันจะให้ quest มาเหมือนกันนะครับนะก็คือหา relic Spooky พอได้เสร็จแล้วครับนะมันก็จะได้เป็นเจ้าตัว candy มาทั้งหมด 2,500 candy นั่นเองนะโดย NPC ที่เพิ่มมา 3 ตัวก็จะมีประมาณนี้เลยนะโดยที่อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมามากมายนั่นเองโอเคอย่างสุดท้ายคือทำการ แจกเนี่ยมันครับนั่นก็คือเจ้าตัวโค้ดนั่นเองฮะซึ่งโค้ดก็ขึ้นตามหน้าจอประมาณนี้แหละนะนี่ก็จะได้เป็น skin เจ้าตัวเบ็ด25,000 candy มานะครับนะก็เป็น skin ที่ผมใช้คำว่าโอเคในระดับเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับโอเคครับในสรุปอัปเดตวิดีโอนี้ครับนะก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับนะซึ่งผมดูในคลิปนี้แล้วน่าจะพูดมั่วโซมั่วซั่วๆไปพอสมควรเลยเพราะว่ามีโอกาสผมเป็นร้อนในด้วยนะมันก็พูดลำบากนะพูดไปมันก็เจ็บปากไปด้วยแล้วกันนะจะเป็นมานะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะก็ขอบคุณที่รับชมกับคลิปวิดีโอนี้ครับถ้าเกิดใครรับชมจนจบก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะแล้วก็กิจกรรม 25,000นะครับไม่ใช่เด็กกิจกรรม 11,000 sub เนี่ยครับนะสำหรับคนที่ผมประกาศรางวัลไปแล้วนะครับนะแล้วก็ยังไม่มารับรางวัลอีกนะผมพูดไปแล้วถ้ายังไม่มารับรางวัลอีกครับนะหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปครับผมให้เวลาทั้งหมด 2 วันนะครับนะก็คือถึงวันพุธนั่นเองนะถ้าวันพุธแล้วนะครับยังไม่มีการประกาศหรือว่ามาตามทวงรางวัลเนี่ยครับนะตั้งแต่วันพุธเที่ยงคืนไปหรือว่าคืนวันพฤหัสเนี่ยจะไม่รับเรียบร้อยแล้วครับนะก็คือถือว่าคุณสละสิทธิ์นะถือว่าคุณสละสิทธิ์จริงๆนะผมให้เวลาประมาณ5วันแล้วนะเพราะว่ามีรางวัลที่3มาครับแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับว่าใครได้รางวัลนะครับนะก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับนะเพราะผมทำการประกาศรางวัลไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคครับผมนะในคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ผมคุณจิครับแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย see you again ครับผมบ๊ายบาย